<laughs> มาหายใจให้ฟังนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับ เบบีอยู่ไหน เบบีอยู่บ้านครับ นี่ออกมาข้างนอก ฟังเพลงกุญแจ รถอยู่ในบ้าน กุญแจบ้านอยู่ในรถหรือยังเธอ อย่าไปลืมฟังนะ คือเพลงดีมาก <laughs> เพราะมากเลยเหรอ เอาอะไรมาเพราะมาก ยำไก่แซ่บ โอ เอ็ม จี ร้องให้ฟังหน่อย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวขอไปร่วมเต้นกับศิลปินก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ ลงคลิปให้ดู ตอนนี้ศิลปินเขาไม่อยู่ครับ เขาไปเตะบอล ตอนนี้หวังว่าในประเทศไทยช่าง ที่ทำกุญแจคงจะ มีงานกันเยอะๆนะครับ ตะวันอยู่ไหน ตะวันเห็นไปถ่ายงานกับฟอร์ดบุ๊กนะ เออหลงรัก ปกติเขาพูดอะไรกัน พี่ก่อมายัง พี่ก่อเริ่มมาแล้ว ใครอ่าน เออ อ่าน เออ เรื่องของเราเราบ้างครับ Burnout Syndrome ครับ อ่านจบแล้วใช่ปะ ดีปะ อยากให้มันเป็นยังไงปะ ว้าว ได้หมวกด้วย ส่งคอมเมนต์ไปแล้ว อยากให้ตอนจบยาวๆ พี่ก่อนน่ารักกว่าไอ้ใครนี่ มาเอาใจช่วยก่อด้วย นะคะ ธงอะไรดีคะ พี่ก่อเป็นธงอะไรดี ธงแดง ธงน้ำเงิน ธงเขียว ธงเขียวได้อยู่ เหลืองเหรอ เขาบอกให้ทาลิปมัน ยังไม่ได้อ่านเลยครับ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้น่าจะเริ่มอ่าน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่า ชอบแบบไหน นะคะ มาครั้งหนึ่งหายไปห้าปี ไปเอาติ้งวันไหนไม่บอกหรอกครับ เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูในตาราง มีสิทธิ์เปลี่ยนโปรไฟล์ อยากให้เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วเหรอ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนดีไหม รีวิวจอยกวินเหรอ เปลี่ยนเถอะ เดี๋ยว เออ จอยกวินเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังหลังไปแฟนมีตนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปด้วยกันสามประเทศเลย แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าเขามันแบบเป็นยังไง เดี๋ยวแอบถ่ายมาให้ดู ทำคลิปลงต๊อกต๊อกหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ก็ได้ รอก่อนนะ เป็นอะไรดีอ่ะ มันแชร์รูปขึ้นไปได้ปะ อืม ดูตรงไหนอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ รีวิวเพิร์ธซานต้า โหยคู่นี้เขาก็แบบว่า เฮ้ยเขาจะไม่เป็นพี่น้องแล้วนะ อุ้ยเพิร์ธซานต้าว่ะ บ้านใกล้เสร็จยังคะ ยังเลยค่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ หน้าสดดิ ทำไมอ่ะ เราจะแต่งหน้าทำไม เรามาแค่ไลฟ์ให้คนดูดูเองไม่เป็นไรหรอก ก็ใส่ฟิลเตอร์เอาเนี่ย ว่ายน้ำเป็นค่ะ <laughs> บ้านพี่ได้คนหุงข้าวยัง เดี๋ยวรอ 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 รอคนมาหุงข้าวก่อน พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อาทำอาหารหุงเป็นค่ะ อยากให้เบบีออกมาเล่น X บ้างเหรอคะ เดี๋ยวไปบอกให้ค่ะ <laughs> หากุญแจเจอแล้วค่ะ เออ หนวดตรงเนี้ยมัน กูแล้วมันไม่ออกอะ อ่ะ เนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนียนเลย ปุ๊บ โห มาไลฟ์อีกทีปีไหนคะ ปีนี้แหละค่ะ แล้วไหนดีกว่า ไปแบบ สเปซดีกว่าเหรอ ไม่ได้ตัดผมไว้ยาวแล้วเนี่ย เนี่ยยาวเนี่ยยาวเนี่ย ใช่ครับ วันนี้ไม่ค่อยสบาย วันนี้แบบหมดแรงอะ ไม่มีแรง เฮ้ย อะไรอะ มะอ่อมอะ หายไวๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ ช่วงนี้การลงรูปแซบเนาะ งงเลยอะ งงเลยอะพี่อยู่ดีก็ลงรูปแซบอ่ะ อัปเดตบ้านได้ไหม คือตอนเนี้ยกำลังจะเริ่มเข้า interior แล้วครับ โครงสร้างตอนนี้น่าจะเริ่มติดอลูมิเนียม ติดกระจกอะไรอย่างเงี้ยละ แล้วเดี๋ยว น่าจะเข้า interior เดือนหน้ามั้ง รอรอรอดู โซะมาก โอ้ฉันจะไปแซบแข่งกับเขาได้ยังไงก่อนประเด็นฮะ แซบไม่ไหวหรอก มิสเตอร์กอ ไม่รู้ไม่ ก่อก็คือโบมาก โบมากแบบอะไรโบมากเหรอ เชื่อครับ นี่ก็เชื่อในฝีมือพี่นุชชี่เหมือนกัน เขาน่าจะทำอะไรที่แบบเหลือเชื่อกับเราอีกเยอะอะ เพราะว่าตั้งแต่น็อตมีแล้วก็แบบมีอะไรที่เราแบบทำไม่ได้แล้วก็อยู่ในมือพี่เขาแล้วพี่เขาทำให้เราจนทำให้เราทำได้ อ่านจบแล้วไม่ได้ด่าเลยเหรอด่าหน่อยดิอยากเป็นแบบ character โดนด่า อยากให้พี่ ทั้งคืนเลยเหรอ ไม่ไหวครับ นี่คือแบบ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมาก เธอใกล้ถ่ายมากๆแล้ว อีกแป๊บเดียวเองอะ รอ รอเลย เดี๋ยวคิวแรกเดี๋ยวลงให้ดูเลยว่า เริ่ม เตนิวก็หวาน เมื่อวานหวานมาก ไปกินข้าวอะไรกันนะ น่ารักเกิน แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าอายุรวม offgun กับเตนิว เตนิวอายุเยอะกว่า ถ้าจริงกดหนึ่ง ไม่จริงกดสอง <laughs> เริ่มเล่นเป็น เห็นป่ะ แล้วเขาไปแบบไปเถียง เอาอุ้ยสองก็เยอะเหมือนกันนะ ใช่ครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายครับพี่ เสียงก็เลยเพี้ยนๆหน่อย <laughs> แต่ว่า offgun เตนิวรวมกันเกินร้อย แย่มาก กินอะไรเหรอ เออ กินข้าวกับไก่ต้มครับ เหมือนแบบสั่งข้าวมันไก่อะ แต่ว่าเอาเป็นข้าวสวยแทน อร่อยเวอร์ สตอรี่แซ่บมาก อุ้ยมีน้องหมามาด้วย อยากไปฟิลิปปินส์เหมือนกันครับ แล้ว อะไรเหมือนโจลินเหรอ เหมือนได้ไง ฟิลเตอร์มันเปลี่ยนปะวะ ทำไมตามันดูหวานหวาน อยากเห็นโกโบริอีกเหรอ พอแล้วเธอโกโบริอ่ะ เย้ อยากไปเที่ยวไหน ไปไหนกันนะ ไปแล้วนะ ไปไหน เดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ไปแล้ว รอก่อน สองทุ่มแล้วกันนะ ไม่ก็ก่อนหน้านั้น เอา <laughs> มาดิ อันไหนดีครับ อันนี้ หรืออันนี้ อันนี้ อันนี้ดีกว่า หรอคะ ปุ๊บ มา พี่ก่อ พี่ก้อยอ่ะ ไม่ใช่ก้อยนะคะ ชื่อก่อเนอะ มีเรื่องมาเล่าไหม อยากรู้เรื่องอะไรครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเบิร์นเอาก็เดี๋ยว น่าจะภายในเดือนนี้น่าจะเปิดกล้องแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีแบบฟิตตง fitting อะไรกัน แล้วก็คาดว่าน่าจะถ่ายเสร็จประมาณ สิ้นเกือบเกือบสิ้นปี ปีหน้าน่าจะได้ดูครับ ก็พร้อมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ออฟโจเคพี อยากดูแล้ว เฮ้ย เอาจริงๆอยากดูเหมือนกัน พอแบบได้ไปอ่านบทอ่านอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าดูมาก น่าจะอยากเล่น อยากเล่น รีวิวเบบีเหรอ เบบีก็เป็นเด็ก กวนประสาทนิดนึงครับ เหมือนแบบ พ่อแม่เป็นยังไงลูกก็จะเป็นอย่างนั้น นะคะ สำเนาถูกต้อง เดะ เดะ เดะอะ ดูนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยพูดเหรอ เบบีไม่ค่อยพูดเหรอ ยังเด็กอยู่ไง เดี๋ยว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 จะฝึกละ เดี๋ยวพอโตขึ้นแล้วเดี๋ยวแบบพูดเยอะเลยทีเนี้ย พูดเบาด้วยเหรอ โอเค โอเค นี่เราไลฟ์มากี่นาทีแล้ว ยี่สิบสี่หรอ อยู่ก่อน เดี๋ยวเซ ตอนแรกวันนี้ว่าจะไป เตะบอลนี่ครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า